บทที่ 65 ชายหนุ่มหันมาทางน้องสาว เอียริสคงจะท่องจำแผนที่ตลอดจนเส้นทางแนวภูเขาช่องแคบแม่น้ำลำธารจนขึ้นใจยิ่งกว่าเขาซะอีก ใช่ คิชันผงกศีรษะรับ อีกครั้งที่เขาจับตามองเรียวนิ้วขาวๆของหล่อนซึ่งกำลังลากแล้วไล่ไปบนแผนที่ด้วยความรู้สึกเอ็นดูในใจ ต่อให้ไม่มีเขาหรือพี่ชายต่อให้พลัดหลงกันอย่างไร หล่อนก็คงจะดั้นด้นไปจนได้นั่นแหละ มีช่องเขาแห่งเดียวเท่านั้นละคุณที่จะตัดตรงเข้าลาซาถ้าจะเข้าเมืองจากทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือเขากล่าวต่อแล้วจึงได้ยินเสียงใสๆเติมเต็มขึ้นมาอีกว่า กูริงล่าใช่ไหมคะ ลิตเติ้ลเดล นักสำรวจชาวอังกฤษเป็นคนแรกคนเดียวที่ผ่านช่องเขาที่ว่านี่เมื่อปีคริสต์ศักราช 1895 เฮดินประมาณความสูงของช่องเขาที่เห็นนี่ว่าจะไม่หนี 20,000 ฟิตเป็นช่องเขาที่สูงที่สุดสำหรับเทือกเขาหิมาลัยจะเรียกว่าเป็นช่องเขาที่อยู่สูงที่สุดในโลกก็คงไม่ผิด ไฮโนริชหัวเราะหึหึ อดที่จะโอบไหล่น้องมากอดไว้หลวมๆไม่ได้ในอกในใจเขาทั้งเอื้อเอ็นดูและเวทนาหล่อนจับใจทีเดียว น้องจ๋า ชายหนุ่มพึมพำพอได้ยิน นี่ถึงกับจำจนขึ้นใจได้ทีเดียวหรือ ก็อดนึกไม่ได้นี่ค่ะเพราะว่าถ้าพ่อกับมิลเลอร์เลือกไปทางนั้นก็มีทางเดียวที่จะเข้าลาซาต้องผ่านช่องเขาที่ว่าก่อนที่จะถึงจะมีทะเลสาบมัมโซหรือเต็งกริโน แววกังวลหมองหม่นฉาบฉายในหน่วยตาทั้งคู่อีกครั้ง นึกถึงนะคะนึกถึงว่าช่องเขาสูงตั้ง 20,000 ฟิตแบบนั้น พ่อคงไม่มีปัญหาจะห่วงก็เพียงเรื่องโจรผู้ร้ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองขนาดเฮดินยังถูกจับซะก่อนไปไม่ถึงลาซา เมื่อ40 ปีกว่ามาแล้วยังไม่มีพวกคาซัก คิชันทอดเสียงอ่อนโยนเห็นเหมือนกันแหละว่ามีน้ำใสเอ่อขึ้นมาจางๆในแววตาแห้งแล้งของหล่อน เฮดินไปไม่ถึงลาซาอย่างที่ตั้งใจเพราะอะไรเธอก็รู้ช่วงนั้นจะไม่มีคนผิวขาวได้รับอนุญาตให้ผ่านข้ามแดนไปถึงธิเบตในหรือว่าลาซาได้เลย ชายหนุ่มกล่าวต่อไป จู่ๆมีคนแปลกหน้าเข้าไปเปะปะแถวนั้นก็แน่ละตอนที่ผมกับคุณพ่อของคุณปรึกษากันเรื่องนี้เราก็พูดถึงกรณีของเฮดิน คิชันหันกลับมาทางชายหนุ่มผู้เป็นพี่ พวกคาซักอพยพมาจากโซเวียตรัสเซียในระหว่างสงครามที่เรียกว่าทะลักทลายกันเข้ามาในธิเบตพวกนี้มาจากเอเชียกลางผิวขาวในตาสีฟ้าไว้หนวดไว้เคราครึ้ม คุณ จะหมายความว่าพวกนี้ลี้ภัยเข้ามาในธิเบตอย่างนั้นหรือคุณ ไฮโนริชถามอย่างสนใจ ทั้งเขาและเอียริสไม่รู้เรื่องเหล่านี้มาก่อนด้วยสงครามเพิ่งจะสงบไปหมาดๆการลี้ภัยข้ามแดนของชนชาติที่มีเผ่าพันธุ์ถิ่นกำเนิดในเอเชียกลางไม่ได้เป็นที่กล่าวขวัญในข่าวสารหรือรายงานประจำวันของฝ่ายพันธมิตรหรือฝ่ายอักษะ ใช่ คิชันพยักหน้ารับ ผมเองก็มารู้เรื่องนี้โดยบังเอิญเพราะกำลังเตรียมแผนหนีให้คุณพ่อของคุณกับคุณมิลเลอร์ กำลังนึกถึงความล้มเหลวของพวกเฮดินอยู่ทีเดียวแต่ก็ไม่มีทางเลือก เขาจิบน้ำชาที่นิมิตยกมาวางไว้ให้แล้วจึงกล่าวต่อ มีทางเดียวจังตัง ก็พอดีได้ข่าวการลี้ภัยของพวกคาซักทหารธิเบตกำลังขับพวกนี้เข้ามาในอินเดียเรียกว่าเรื่องนี้พอจะช่วยได้มากอยู่ถ้าคุณพ่อคุณกับมิลเลอร์เปะปะเข้าไปแถวจังตังหรือช่องเขากระทั่งหมู่บ้านใกล้ลาซาก็คงไม่มีใครสงสัยคือพอจะเหมาแล้วก็หลอกพวกเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนหรือเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นว่าเป็นพวกคาซักที่ลี้ภัยมาจากโซเวียตรัสเซียได้สบายๆถ้าอย่างนั้นไฮโนริชทอดถอนใจเบาๆ อย่างน้อยการคาดคะเนและแผนของคิชันก็รอบคอบพอสมควร คุณจะหมายความว่า พ่อมีโอกาสผ่านตาทหารธิเบตหรือว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นไปได้ ผมแน่ใจ จริงๆนะคิชันขยับกายเสียงฟืนในเตาผิงปะทุมาเข้าหูนิมิตและรอมป้ากำลังเตรียมอาหารส่วนจิกเม่กับนอบูออกไปดูสัตว์เลี้ยง อากาศที่กิรงอุ่นกว่าทางเหนือจิกเม่จึงเป็นห่วงเป็นใยเจ้าตัวจามรีมากกว่าปกติด้วยสัตว์ประเภทนี้มักจะป่วยเจ็บหากถูกต้องลงมาอยู่ในถิ่นแถบที่อากาศไม่หนาวเย็นอย่างที่มันเคยคุ้นแล้วก็ ผมอยากรู้จริงๆอยากรู้ว่าพ่อไปถึงไหนผ่านเข้าไปในลาซาหรือเปล่า บางทีพ่ออาจจะผ่านเข้าไปขอความช่วยเหลือจากจำยิมปาก่อนที่จะข้ามแดนเข้าไปในจีนก็ได้จริงไหมคุณ ท่านเปรยๆกับผมว่าอย่างนั้นแต่เรื่องนี้ใครก็ตอบไม่ได้จนกว่าเราจะไปถึงลาซา คิชันตอบไม่ทันขาดคำเสียงจิกเม่ก็โวกเวกออกมาจากข้างนอก ไม่ถึงอึดใจ เจ้าตัวก็กระหืดกระหอบเข้ามารายงานซาฮิบ ซาฮิบ บนโปให้คนมาตาม ข่าวจากลาซา ทุกคนในที่นั้นได้ยินเสียงเขาพึมพำในตาดำคมเปล่งประกายสดใสขึ้นมาทันทีทันใด ต้องเป็นข่าวจากลาซาไปจิกเม่ไปกันเลย เอียริสยังคงนั่งนิ่งอยู่ข้างเตาผิงไฮนาริชออกไปที่คอกสัตว์ข้างนอกต่างคนต่างก็เฝ้ารอคิชันรอข่าวคราวที่จะดีหรือร้ายก็ยังไม่รู้ นานทีเดียว ในความรู้สึกของหญิงสาวนับว่านานมากด้วยภายในโรงนาที่นั่งกันอยู่นั้นไม่เหลือความสว่างอีกต่อไป นิมิตเข้ามาจุดตะเกียงและเติมฟืนอีกรอบ นั่นแหละหล่อนจึงลุกขึ้นหากไม่ทันจะก้าวเดินพี่ชายคนโตก็ก้าวเข้ามาเสียก่อนเสียงเขาพูดดังแม้แสงตาก็วาบไว บ่งบอกความปิติ เราได้ใบผ่านแดนแล้วนะน้องจ๋าได้แล้วคราวนี้ก็หมดปัญหาเรื่องจะต้องหลบหลบซ่อนๆกันสักทีลุยไปได้เลยไปให้ถึงลาซากันเลย จังยิมปาหรือคะ เอียริสแย้มยิ้มอย่างลืมตัวก่อนจะถาโถมเข้าไปหาพี่ชายปากก็พร่ำพูดกับเขาโดยไม่ได้หันไปเห็นร่างสูงๆที่เพิ่งจะก้าวตามเข้ามาเงียบๆจังยิมปาใช่ไหมคะ เราถึงได้ใบอนุญาตผ่านแดนคราวนี้นี่เราจะพบกับเขาได้เมื่อไหร่คะน้องจะบอกเขานะคะบอกให้รู้ว่าเครื่องรางของขลังที่เขาให้น้องนะยังอยู่ยังติดตัวน้องอยู่ กล่องเครื่องรางเล็กๆใบนั้นแขวนอยู่กับสร้อยปะการังสายยาวและหญิงสาวก็สวมมันติดคอเรื่อยมาไม่ได้ถอดวางหรือทิ้งให้ไกลตัวเลย ไฮนาริชพยักหน้าหงึกหงึก เขาเองก็พลอยปลอดโปร่งโล่งใจไปกับน้องสาวด้วยการเดินทางไม่มีอะไรเป็นอุปสรรค มิให้พากันไปถึงลาซาอย่างที่ตั้งอกตั้งใจไว้ คนส่งข่าวบอกมาว่าเขาจะรอต้อนรับเราที่ลาซาตอนนี้จังยิมปาเขามีตำแหน่งไม่ใช่เล็กๆเลยนะ บนโปบอกคิดชันว่าเขาเป็นหัวหน้าโรงไฟฟ้าของลาซาพวกนั้นเรียกเขาว่าคุงเกอ เอียลิสมีอารมณ์รื่นพอจะหัวเราะออกมาได้ แปลว่าอะไรคะ หญิงสาวยังจำได้ดีจังยิมปาเป็นลูกของรัฐมนตรีและอยู่ในฐานันดรที่3ทั้งยังมีสิทธิ์สวมเครื่องรางทองคำที่ผมเปียหากว่าเขาจะไว้ผมยาวเฉกเช่นชายชาวธิเบตทั้งหลายเมื่อกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนอย่างที่เคยเล่าให้หล่อนฟังแล้วก็ พนะท่านพี่ชายตอบให้รู้บนโปบอกคิดชันว่า ลุงของเขาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเวลานี้พี่ชายคนใหญ่ก็เป็นรองผู้บัญชาการทหารบก ตัวผู้บัญชาการทหารเองก็แต่งตั้งกับพี่สาวของจังยิมปา โอ้ยจำได้ค่ะจำได้คำบอกของชายหนุ่มผู้มอบสร้อยปะการังและเครื่องรางป้องกันอันตรายไว้ให้กับหล่อนยังแจ่มชัดอยู่ในความทรงจำ ถ้าอย่างนั้นแสงตาของหล่อนวาววับอย่างมีความหวังเต็มเปี่ยมทีเดียว ก็คงไม่ยากใช่ไหมคะถ้าจะขอร้องจังยิมปาเรื่องพ่อธิเบตมีสัมพันธไมตรีกับจีนอย่างนี้คงไม่ยากใช่ไหมคะถ้าเราจะขอความช่วยเหลือจากทหารที่รักษาพรมแดน ไฮโนริชเพ่งพินิจดวงหน้าเรียวรีของน้องอย่างเห็นใจความหวังต่างๆเกี่ยวกับข่าวคราวของพ่อในใจหล่อนคงจะเพียบเปี่ยมล้นทีเดียวเชียวแหละ น้องคิดอยู่นานนะคะ คิดว่าอย่างน้อยก็คงต้องมีใครรู้ใครเห็นเรื่องพ่อในลาซาถึงจะมีสถานทูตอังกฤษที่นั่น เรื่องจะปล่อยให้เฉลยศึกผ่านหูผ่านตาไปง่ายๆคงไม่มีใครทำกันก็เถอะ เอียลิสยังพูดต่อไปเรื่อยๆนานทีเดียวที่หญิงสาวเก็บความรู้สึกนึกคิดเหล่านี้ไว้กับตัวไม่ได้แพร่งพรายให้ผู้ใดรู้ ญาติของบิดาโรเบิร์ตมาชีแมนผู้ดำรงตำแหน่งกงสุลอเมริกันในเมืองจีนจะรู้เห็นเรื่องการหลบหนีหรือไม่ไม่มีใครตอบได้ก็จริงอยู่ หากหญิงสาวก็ยังเชื่อมั่นในความรู้สึกสำนึกที่ไม่เคยจางห่างหายและเชื่อว่า บิดายังไม่ได้ล้มหายตายจากยังมีชีวิตอยู่ แต่จะอยู่ที่ไหนกันล่ะ ในธิเบตหรือบนแผ่นดินจีนอันกว้างใหญ่ไพศาลจนสุดคาดคะเนว่าพ่อและมิลเลอร์จะพากันดั้นด้นไปจนถึงสถานกงสุลอเมริกันอย่างที่เคยพูดกันไว้กับคิชันหรือไม่ ซาฮิบ ซาฮิบ เสียงของนิมิตนั่นเองกูออกมาจากข้างนอก นั่นแหละร่างสูงๆในเงามืดข้างประตูโรงนาจึงขยับเขยื้อนก่อนจะก้าวออกไปยังลานกว้าง ซึ่งบัดนี้สว่างเรืองด้วยแสงจันทร์ กริยาท่าทางตลอดจนคำพูดที่บ่งบอกถึงความปิติของหล่อนเมื่อได้ข่าวจากลาซาจากจังยิมปาตามติดเขาออกไป ไม่ว่าจะพยายามบอกตัวเองด้วยเหตุและผลอย่างไร ความรู้สึกชนิดหนึ่งก็ยังตามติดมาก่อกวนจนอารมณ์วูบวาบหวั่นไหว ท่ามกลางแสงจันทร์ขาวพร่างเบื้องหน้าเขาออกไปนี่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นสองคนยืนรออยู่ที่นั่น บนโป ส่งของพวกนี้มาให้คุณและคณะที่จะเดินทางไปยังลาซาคนหนึ่งบอกกล่าวให้รู้ แป้งน้ำตาลน้ำมันเสบียงกลางมากมายหลายหลากพอที่จะใช้สอยระหว่างทางในการเดินทางช่วงที่เหลือก็ถูกนำมากองตรงหน้า จามรีอีก4ตัวพร้อมผู้ติดตามอีก3คนรออยู่แล้วที่ดซองก้า บนโป รู้เรื่องที่คุณและคณะจะผ่านไปทางราบทางด้านทิศเหนือจังตัง เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นทางนั้นจะส่งข่าวการเดินทางของคุณและคณะไปที่ลาซาทุกระยะ รวมทั้งจะส่งเจ้าหน้าที่อีก2คนไปคุ้มครอง ถ้าคุณและคณะจะผ่านค่ายพวกโจรกัมปาที่ขยักบงกราแล้วก็ จิกเม่ออกมายืนข้างๆชายหนุ่มอย่างรู้หน้าที่ และคิชฮันก็บอกให้แปลคำขอบคุณผ่านไปยังบนโป นอบูและรอมป้ายังไม่หายตื่นเต้นเสบียงกรังและจามรีอีก4ตัวรวมทั้งผู้คุ้มครองและคนใช้ที่บนโปเอื้อเฟื้อครั้งนี้ ถึงไม้มือนายจ้างของเขาก็ด้วยบุญบารมีของบุรุษนามจังยิมปาที่จิกเม่เล่าให้ฟังนั่นเอง สาฮิบ นิมิตเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้สองคนที่ออกมาช่วยขนของเข้าไปเก็บในโรงนา คนที่ส่งข่าวมาจากลาซาให้ซาฮิบผ่านแดนไปได้ง่ายๆคราวนี้คงใหญ่โตไม่น้อยเลยนา เขาถามไถ่นายที่ยังยืนกอดอกทอดสายตาไปยังหมู่บ้านข้างหน้าท่ามกลางแสงจันทร์สว่างเรือง คิดชันพยักหน้าข่าวจากลาซามีความสำคัญยิ่งสำหรับการเดินทางช่วงต่อไป หากคนที่ส่งข่าวนั้นดูจะสำคัญนักหนายิ่งขึ้นไปอีกในความรู้สึกของเอียริส ชายหนุ่มบอกตัวเอง จบ บทที่65 เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ